วันนี้ผมเอแม็กกูดคานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดท่ามะเขือนะครับอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเนาะวันนี้ก็มาส่งมอบรถให้กับช่างอุ้ยนะครับ สวัสดีช่างอุ้ยอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้มาส่งรถให้ถึงบ้านเลยเนาะไม่ต้องไปเอาแล้วที่เต็นท์อะ
ไม่ต้องไปดูที่เต็นท์แล้ว
ไม่ต้องไปดูที่เต็นท์เนาะมาเอาที่บ้านเลยนะครับ วันนี้มาส่งรถมอบรถ Toyota Avanza นะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับรถครอบครัวนะครับ ให้กับช่างอุ้ยเนาะนะครับ ตอนนี้ช่างอุ้ยถามนิดนึงตอนนี้อายุเท่าไหร่ละครับ
หกสิบสามแล้วครับ
อ้าวหกสิบสามแล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เปิดอู่ซ่อมรถ
เปิดโอซ่อมรถเป็นเจ้าของกิจการเลย
ครับ
นะครับ เห็นไหมครับ ตอนอายุหกสิบสามแล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะครับ เอกสารยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากครับไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากเนาะมาจัดสัญญาให้ที่บ้านด้วยโอ้บริการถึงบ้านเลย
ครับ ครับ
นะครับคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วครับช่างอุ้ย
ที่สามแล้วครับ
ซื้อไปคันที่สามแล้วเนาะโอ้โหขยันซื้อเนาะ
ครับที่สาม โอ้ทั้งหมดผมซื้อสี่คันแล้ว
สี่แล้วนะ
สี่สี่สี่คัน
หมดยังเอาอีกไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าถูกหวยเอาอีกเนาะ
เอา เอาอีก
อ้าวไม่เลิกถูกหวยเอาอีกนะครับ วันนี้ก็ส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณช่างอุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ช่างอุ้ยแนะนำกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากได้รถกับแม็กกูดคาร์เนาะแนะนำให้หน่อยครับ
ครับซื้อรถต้องมั่นใจแม่พูดคาเลยครับผมใช้มาสี่คันแล้ว ออกง่าย
ครับ ออกง่าย
ไม่ต้องไปดูรถ
ไม่ต้องไปดูเลยนะ
ไม่ต้องดูรถ
ครับ
แค่สั่งซื้อได้เลยครับ
เอ่อสั่งซื้อเลยชอบคันไหนบอกเลย เดี๋ยวมาบริการถึงบ้านเนาะ
ครับ
รถเราก็รับประกันอย่างที่บอกนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ อันนี้รับประกันให้นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณช่างอุ้ยมาอย่างสูงนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวงวดหน้าตามใหม่เนาะงวดนี้ไปแล้วเดี๋ยวงวดหน้าต้องมาแม่ยานางต้องให้คุณใหม่
ครับครับ
นะครับ วันนี้ผมเอแม็กกูดคาขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ